ตอนนี้สภาพเป็นอย่างนี้แล้วครับ โอ้ ข้าวโพดสีม่วงเราเริ่มเหี่ยวแห้ง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ส่วนแตงโมดำเราเหรอครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่ครับ สภาพจากสวยๆเหลืออย่างนี้เองครับ แห้งเหี่ยวหมดเลย โอ้ตายตายไม่ได้กินซะแล้ว กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Esan Thailand ครับ วันนี้พามาชม ที่เดิมอีกแล้วครับ เนี่ยข้าวโพดม่วงกับ แตงโมดำครับ แต่มาวันนี้สภาพไม่เหมือนเดิมซะแล้ว ดูสิครับหลังจากฝนตกหนักวันนั้นครับอ๋อไม่ใช่สิครับ ก่อนที่ฝนตกจะก่อนที่ฝนจะตกหนักๆอะครับ เปิดน้ำทิ้งไว้ลืมครับ ก็แช่น้ำไปคืนหนึ่งครับเนี่ย พอแช่น้ำคืนหนึ่ง ผ่านมาอีกวันหนึ่งฝนตกหนัก น้ำท่วมเต็มอีกครับ ตอนนี้สภาพเป็นอย่างนี้แล้วครับ โอ้ข้าวโพดสีม่วงเราเริ่มเหี่ยวแห้ง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ส่วนแตงโมดำเราเหรอครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่ครับ สภาพจากสวยๆเหลืออย่างนี้เองครับ แห้งเหี่ยวหมดเลย โอ้ตายตายไม่ได้กินซะแล้ว นี่ครับดูข้าวโพดเหี่ยวหมดเลยครับ ทางนู้นยิ่งหนักเลยครับ หักระเนระนาดเลยครับนะเอ้ยดูสิแตงโมสวยๆใบหายหมดแล้ว เหลืออย่างนี้แค่นั้นเองครับนี่ ดูครับ โอ้ยเหี่ยวหมดเลยเนี่ยครับ ต้นสวยๆหายหมดเลยครับ <laughs> โอ้ยจะได้กินข้าวโพดดำสักหน่อย อดเลยครับทีนี้ อยู่สภาพอย่างนี้ก็คงไม่มีสิทธิ์ได้กินดูที่ต้นข้าวโพดครับหัก ร่วงหมดแล้วนี่ แตงโมดำเรา หมดสภาพเลยครับ นี่มีเหลือตรงนี้ดีหน่อยครับโอ้โห เอามาติดให้กินหน่อยลูกเอ้ย เหี่ยวแล้วเนี่ยโอ้โห ข้าวโพดนี่คงคงจะไม่กินเหมือนกันแหละครับนี่อ๋อยังเหลือนี่หน่อยหนึ่งต้นนี้ โอ้ เดี๋ยวต้องรีบบำรุงสักหน่อยแล้วเนี่ย ได้กินสักลูกสองลูกก็ยังดี อย่าเพิ่งตายนะลูกเอ้ย สั่งเม็ดมาก็แพงนะ <laughs> ให้กินสักสองลูกคนสักก็ยังดีแหม นี่ข้าวโพดก็น่าจะ รอดให้กินสักหน่อยนะ รอดให้ชิมสักหน่อยก็ยังดีเนาะ แหม ลืมเปิดน้ำทิ้งไว้คืนหนึ่ง ก็อมน้ำ ทั้งคืนมาอีกวันหนึ่งฝนตกหนักลงมาอีกท่วมเต็มอีกโอ้โหสภาพ ไม่เหมือนมะเขือมะเขือโอ้โหยิ่งงาม ลูกเต็มแล้วตอนนี้ก็เริ่มกินไม่ทันละทีนี้ ออกลูกเยอะแล้วนะครับเห็นไหมครับติดดอกติดลูกเต็มเลย นี่นะครับ เต็มเลยออกเต็มเลย ทีนี้มะเขือกินไม่ทันอีกแล้ว ออกเยอะเลยครับนะ เยอะแยะเลยโอ้โหเต็มไปหมดทีนี้ เสียดายอะไรไม่เสียดายเท่าแตงโมดำเนี่ยครับ โพดม่วงนี่ไม่เท่าไหร่แตงโมนี่อยากจะชิมลูกมันเหลือเกินอยากจะเห็นลูก อยากจะเห็นหน้าตาเขาเหลือเกิน ทำยังไงจึงจะรอดนะเนาะเนี่ยลองดูครับลองดูรอบอีกยกหนึ่ง <laughs> เสียดายจังแม่เสียดายจัง นะครับมาอัปเดต แตงโมดำกับ ข้าวโพดม่วงแล้วก็ เรายังได้ของไปกินติดไม้ติดมือไปด้วยครับนี่ครับ ผักบุ้งเนี่ยครับที่เขาเลื้อยแต่เนี่ยเต็มเลยครับเยอะ ไปผลัดเนี่ยครับสวยๆเลยยอดงามๆเห็นไหมครับ มันขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย เนี่ยครับเขาขึ้นอยู่แต่เนี่ยเต็มเลยนะ เยอะฝั่งนู้นเยอะครับ ฝั่งนู้นยิ่งเยอะเลยนะครับ ขึ้นเต็มเลยแค่นี้ก็พอผัดแล้วครับ ผัดมื้อหนึ่งแซ่บๆ เนี่ยครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ท้องทุ่ง เนี่ยข้าวยังไม่หวานครับตรงนี้ โน่นฝั่งนู้นก็จะหวานแล้ว ครับเอาบรรยากาศยามเย็นๆ ตะวันกำลังจะตกดินสวยๆมาให้ฝากกันครับ <coughs> สั่นนิดนึงครับปั่นจักรยาน นะครับสวยงาม